เนื่องจากว่า อาจารย์มีนิดนึงไหมเพราะเวลาหมดแล้ว
พอแล้วเหรออ่ะเห็นไหมบอกแล้วไม่ถึงในพิกัดสักที เอาพิกัดนิดนึงได้ป่ะ
ได้ครับได้ครับ
อันนะ
คือที่เดี๋ยวเดี๋ยวพูดอาจารย์พูดตรงนี้เดี๋ยวเบียร์สิงห์จะตกใจเพราะเบียร์สิงห์เนี่ยขายไปที่
นิดด้วย
คือนี่การค้าชายแดน กับการผ่านแดนนี่นะที่พูดกันนี่นะมันคนละเรื่องนะ พูดนี่เดี๋ยวทุกคนตกใจนะโอ้ค้าขายกับไปขับไปพม่าไป กัมพูชาไป มาเลเซียไม่ได้ไม่ใช่นะครับ ที่พูดอาจารย์พูดหมายถึงว่าถ้าสินค้ามาจาก ญี่ปุ่น มาเข้าแหลมฉบังและจะส่งออกจะข้ามประเทศไทยและไปออกที่ สระแก้ว ปัจจุบันนี้ยังได้อยู่แต่ถ้าหลังกันยาไปแล้วไม่ได้นี่คือความหมายของการผ่านแดนแต่ถ้าเราส่งจากประเทศไทยไปกัมพูชาไปมาเลเซียยังส่งออกได้อยู่เป็นการค้าชายแดนเพราะฉะนั้นเข้าใจให้ตรงกันไม่งั้นเดี๋ยวจะออกจากห้องนี้ไปแล้วบอกว่าอาจารย์วิชัยบอกว่าต่อไปนี้จะขายไปพม่าไม่ได้นะไม่ใช่นะครับเดี๋ยวไปจริงตกใจ
คือเราส่งออกได้ส่งออกจากประเทศไทยได้แต่สินค้าจากประเทศอื่นผ่านประเทศไทยไปยังประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมันจะไม่ได้
อืม อ่านะ หลังจากกันยายนแล้วจะทำไม่ได้แต่เขาผมผมกระซิบดังๆนะผมกระซิบผมว่าอย่าให้อย่าบอกว่าผมบอกนี่นะว่ายังไงศุลกากรก็ต้องผ่อนผันต่อ
ครับ ครับ
อาเชิญอาจารย์ต่อเลยครับ
อาจารย์เขามีวิธีนะเขา เอ่อก็นัดพวกสิบล้อไว้แล้วว่าถ้าไม่ยอมจะลองกลมเอาได้ยี่สิบคันก็เสร็จแล้วนะจอดปิดประตูทางเข้าออกแป๊บเดียวก็ได้ ไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะ
ครับพิกัดเชิญอาจารย์พิกัดอีกห้าทีอาจารย์
อ่ะ คืออีกฉบับหนึ่งคือฉบับที่ยี่สิบสองเนี่ยผมไม่ได้พูดเลยนะเอาเล่ามากันนะว่าฉบับที่ยี่สิบสองเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยมีข้ามมาเลยคือว่าเขาจะให้อย่างนี้นะครับให้การตรวจสินค้านะที่อยู่พรมแดนเนี่ยพวกที่อยู่พรมแดนเนี่ยคุณจะเห็นว่าสมมติว่าของจากไทยเนี่ยจะไปมาเลเซีย มันก็ส่งออกที่ด่านสะเดาก็ได้ด่านประดังก็ได้คือก่อนจะส่งออกมันต้องตรวจที่ฝั่งไทยก่อน ใช่ไหมแล้วพอทำใบขนขาออกข้ามไปถึงมาเลมาเลก็ต้องทำใบขนขาเข้าเข้ามาเลแล้วมาเลก็จะต้องตรวจอีกทีนึงในการนำเข้าใช่ไหมนี้มันก็เลยมีข้อตกลง อ่าแล้วมีกฎหมายออกมาแล้วว่าเรื่องพระราชบัญญัติอำนวยความสะดวกในการขนส่ง ข้ามแดนปีสองห้าห้าหกนะครับแล้วกฎหมายศุลกากรฉบับที่ยี่สิบสองแค่นี้นะฮะ ให้ อธิปไตยนะคือให้สามารถสามารถทั้งสองประเทศที่มีพรมแดนติดกันเนี่ยต่อไปเนี่ยสามารถตรวจสินค้าได้ฝั่งเดียวคือตรวจครั้งเดียวโดยให้มีที่ทำการศุลกากรร่วมแล้วเรียก Common Control Area